มาพบกับเครื่องยนต์ดีเซล Skyactiv ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร กับไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ กับราคาที่คุ้มสุดๆ ไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้เราจะมาพบกับเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันกับเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดห้า Sport XD High Plus คันนี้นะคะ โมเดลปี สองพันสิบห้า กับเครื่องยนต์ Skyactiv D นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันสูงสุด ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ น้องบริสให้คุณผู้ชมได้ชมด้านหน้าของเจ้า Mazda สอง นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ก่อนนะคะ ที่เขาดีไซน์นะคะ กระจังหน้านะคะ แบบสวยงามมาเลย พร้อมไฟตัดหมอกที่สวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน เป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะคะ ที่ให้เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดมาเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Mazda สอง ดีเซลคันนี้ เป็นนวัตกรรมของ Mazda นะคะ ที่ให้เครื่องยนต์ดีเซลมา เพราะปกติเนี่ยก็จะเป็นในรถกระบะเนาะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะก็มีมาแล้วสำหรับตัว Mazda รู้สึกจะเป็นค่ายแรกๆนะ ที่เขาทำเป็นรถเก๋งเครื่องยนต์ดีเซลออกมานะคะสำหรับ Mazda สอง คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สวยงามมากๆเลย ตัวนี้สีน้ำตาลเขาเรียกไทเทเนียมแฟลตนะคะ สีของ Mazda นะคะสำหรับ Mazda สอง คันนี้เรียกว่าสีน้ำตาลไทเทเนียมแฟลตเพราะว่าแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์นะคะ ในการที่ให้ชื่อของสีแต่ละรุ่นแต่ละค่ายก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางทีสีน้ำตาลเหมือนกันแต่ใช้คนละชื่อเลยนะคะ คนละแบบกันเลยทีเดียวนะคะ อ่าเรามาชมที่ ล้อกันนะคะสำหรับ Mazda สอง คันนี้ก็เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะคะ สีทูโทนนะคะ ตัดกันสังเกตจะมีสีเทาตัดกับสีโครเมียมตรงนี้นะคะ น้องบริสแล้วก็เป็นยางดันลอปนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สวยงามและเท่สุดๆเลยสำหรับ Mazda สอง เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ ปาน้องวิทย์เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมภายในของเจ้า Mazda สอง คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลที่ประหยัดน้ำมันของเรานะคะป่ะเราไปชมภายในกันเลยอ่าเรามาชมภายในกันสักนิดนึงน้องบีทตัวนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังตกแต่งด้วยเขาเรียกอะไรโครเมียมเนาะสีสีบรอนซ์เงิน มีปุ่มปรับเปลี่ยนตรงพวงมาลัยให้ด้วยนะคะ และสังเกตตรงนี้จะเป็นหน้าจอ display ขนาด เจ็ด นิ้วระบบสัมผัสนะตัวนี้นะคะเป็นระบบสัมผัสหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็มีระบบบลูทูธแล้วก็สั่งการด้วยเสียงด้วยนะนี่เห็นไหมนี่น้องน้องบิสตรงเนี้ยอ่าซูมมาที่ตรงเนี้ยระบบสั่งการด้วยเสียงให้ด้วย แล้วอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นความชอบส่วนตัวเลยสำหรับอ่ารุ่นนี้นะรุ่นท็อปสุดเนี่ยเขาจะให้ตัวนี้มาด้วยเนี่ยน้องบิสซูมไหมอ่าน้องบิสต้องซูมตรงเนี้ยถึงจะเห็นอ่ามาตรวัดเห็นไหมใสๆเนี่ยมันจะเป็น ความเร็วเนี่ยเห็นไหม อ่ะอันนี้เราเราจอดอยู่กับที่นะไม่ขึ้นมันจะเป็นตัวใสๆแต่เป็นกิโลความเร็วเราไม่ต้องมาดูตรงเนี้ยไหมเราเราไม่ต้องมาดูตรงเนี้ยอ่าเราดูตรงนั้นได้เลยมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่ายังไง ระดับสายตาน่ะที่มันกลางคืนนะจะเห็นชัดมากเลยแล้วก็มันก็ดูโอเคแปลกๆไปนะเพราะปกติในรุ่นอื่นไม่มีนะเออไม่เคยเห็นตอนแรกคิดอยู่ว่าเอ๊ะ Mazda รุ่นนี้มันทำมาทำไมเนี่ยไอ้ไอ้ใสๆตอนแรกไม่รู้ไงก็เออโอ้มันเป็นเลขที่เพิ่มขึ้นตรงนี้มาให้นะคะภายในเขาก็ดีไซน์ อ่าสวยงามเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะคะหน้าจอ display เจ็ด นิ้วนะคะมีระบบเกียร์ก็จะเป็นอัตโนมัติแปะอ่าหก speed สิอ่าแล้วก็พร้อมระบบ i-stop i-loop นะคะก็จะมีเนี่ยเห็นไหม i-stop ที่มันขึ้นขึ้นตรงเนี้ยน้องบีเห็นไหม อ่าตัวเนี้ย แล้วก็มีคำสั่งเสียง ด้วยเห็นไหมตัวนี้อ่าแล้วก็เชื่อมต่อระบบสัมผัสนะตัวนี้อ่าเดี๋ยวเชื่อมต่อโทรศัพท์โอเคเรายังไม่ได้เชื่อมต่ออะไรระบบแอร์จะเป็นดิจิตอลตัวนี้นะคะอ่าระบบแอร์อัตโนมัตินะคะแล้วก็ โอ้ option นะมันเยอะมากเลยอะ สำหรับตัวนี้มันเป็นตัวท็อปนะแล้วกุญแจจะเป็นกุญแจแบบเนี้ยกุญแจ immobilizer นะคะตัวนี้ option เนี่ย Mazda นี่บอกได้เลยว่า เขาให้มาเต็มที่อ่ะเดี๋ยวเราดูตัวเบาะด้วยนิดนึงอ่ะเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็จะเล่นด้วยด้ายสีแดงนะตัวนี้แล้วก็ตะเข็บสีแดงให้ด้วยนะคะเป็นเบาะหนังแท้นะคะสีดำจากโรงงานเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกัน เครื่องยนต์ดีเซลเนาะจริงๆถามว่าปกติเครื่องยนต์ดีเซลแต่ว่าพอมาเป็นอยู่ในรถเก๋งแล้วก็ไม่ดังนะ เงียบพอสมควรนะคะอ่ะดูที่เบาะหลังกันนิดนึง น้องบิส เบาะหลังนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะตัวนี้ แล้วลูกค้าก็ไปติดตั้งพรมอ่าพรมเข้ารูปมาด้วยก็ทำให้รถเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะคะก็เอาพรมตัวนี้ดึงถอดออกแล้วก็ไปเก็บทำความสะอาดได้นะคะด้านหลังก็คือทำเป็นชุดเลยอะใส่เป็นชุดเลยเนี่ยน้องบิสซูมาเห็นไหมข้างหลังเขาก็จะใส่มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้อ่าเรามาดู อ่ายางอะไหล่กันนิดนึงนะคะยังไม่เคยใช้งานนะคันนี้แล้วก็บล็อกแม่แรงยังอยู่ครบนะคะ เนี่ยก็จะมีพรมบุตรงนี้มาให้ด้วยเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าสักหลาดข้างในนี่ไม่เปื้อนแน่นอนนะตรงนี้เพราะลูกค้าเขาใส่ป้องกันไว้แล้วนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันน้องบิ๊ด ว่าสวยและเดิมขนาดไหนนะคะสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะคะโอ้โหทำไมขับแรงจังเลย อ่า ห้องเครื่องนะคะก็จะเป็นเครื่องดีเซล Skyactiv D นะคะเนี่ยน้องบีทห้องเครื่องก็เดิมนะคะแต่บอกได้เลยว่าพิเศษคุ้มสุดๆเลยนะสำหรับคันนี้นะบอกได้เลยว่า ประหยัดไปเกือบ สี่แสน บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับโปรโมชั่นในคลิปนี้นะคะที่เรานำมาเสนอ ได้ยินราคาแล้ว ยังอยากได้ไม่ใช้เองเลยนะสำหรับราคานี้นะคะคุ้มจริงๆนะมาเรามาฟังราคากันว่าพิเศษสุด ประหยัดไปเกือบ สี่แสน บาทตอนนี้เราขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับ Mazda สอง หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ดี Sport High Plus คันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ สา แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดนะคะ รับชมคลิปนี้เสร็จยกหูโทรหามดได้เลยนะคะสำหรับราคาพิเศษสุดๆนี้มีมาไม่บ่อยนะคะ มีแค่ถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่รีบเลยนะคะ เพราะตัวนี้จะเป็นแคมเปญพิเศษสุดๆสำหรับเดือนกันยาแล้วก็สิ้นสุดแค่กันยานี้เท่านั้นราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้นะคะ พร้อมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ หนึ่ง ปีนะคะ ฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรี หนึ่ง ปีนะขัดเคลือบแก้วอีกมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นความพิเศษสุดๆแบบนี้และดอกเบี้ย <laughs> ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า แจ้งไปอีกนิดนึงข่าวดีสำหรับเกษตรกรนะ ตอนนี้นะคะแคมเปญถึงสิ้นสุดแค่สิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับผู้ที่เป็นเกษตรกรนะคะ ไม่ต้องลงตรวจพื้นที่แล้วแค่มีเขาเรียกว่าเล่มเกษตรกรสีเขียวๆอะค่ะก็คืออนุมัติได้ภายในหนึ่งชั่วโมงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใช้ statement แล้วก็แนบหน้าเพจเข้ามานะคะ อนุมัติภายในหนึ่งชั่วโมงได้เลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องลงตรวจสอบอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะนั้นเป็นแคมเปญพิเศษสุดๆเลยสำหรับแค่สิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะมดขอฝากเจ้า Mazda สอง เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ กับไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเอง กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะคะ โทรสอบถามมดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง จบคลิปยกหูถ้าช้าพลาดแน่นอนนะคะสำหรับราคาเบาๆมากๆเลยประหยัดไปเกือบ สี่แสน บาทนะคะคันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ